ปฏิวัติการกิน สวัสดีครับ ผมสุข เพื่อนที่จะมาแชร์วิธีสร้างสุขแบบง่ายๆ ให้พวกเราสุขภาพดีทั้งกายและใจ
กินน้อยลงแล้วทำไมทั้งน้ำตาลทั้งไขมันยังพุ่งปรี๊ดอย่างเงี้ย
กินน้อยลงไม่สำคัญเท่ากับว่าเรากินอะไรเข้าไปหรอกนะครับ ลองมาปฏิวัติการกินดูดีกว่าไหม เริ่มจากต้องเอาอาหารสามรสชาตินี้ออกไปมั่ง คือหวานระวังอ้วน ไขมันสูง ศัตรูหัวใจ โซเดียมสูง ไตพัง ลองเปลี่ยนมากินอะไรที่อร่อยเหมือนกัน แต่มีประโยชน์กว่าเยอะ น้ำหวานเป็นน้ำเปล่า ของทอดเป็นของนึ่ง ขนมกรุบกรอบเป็นผลไม้ ลดการปรุงรสจัดจ้าน และอาหารทอดซ้ำ ปิดท้ายด้วยเลขเด็ด หมายถึงกินให้ได้สัดส่วน สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ นี่แหละครับ ปฏิวัติการกินแบบง่ายๆ สไตล์สุข แค่เลือกกินก็สุขได้ง่ายจัง